ตอนที่หนึ่งบ้านตระกูลฉินถูกยึดทรัพย์แล้ว ในที่สุดบ้านตระกูลฉินก็ถูกยึดทรัพย์ และวันนี้ก็เป็นวันที่นางรอมาถึง10 ปี 10 ปีก่อนนางข้ามเวลามาพร้อมกับวิชาทำนายลักษณะหนึ่งทันทีที่นางลืมตาตื่นขึ้นก็คำนวณแล้วว่าตระกูลฉินจะต้องประสบกับหายนะครั้งนี้ และนางก็เป็นเพียงจุดเปลี่ยนเดียว แต่ก่อนที่นางจะได้ช่วยเหลือแก้ไขภัยพิบัติให้ตระกูล นางกลับถูกท่านย่าใจร้ายเนรเทศให้ไปอยู่ในชนบทเสียก่อน ฉินหลิวซีมองกลุ่มคนที่กำลังร้องห่มร้องไห้อยู่ในห้องโถง ใบหน้าแต่ละคนเปียกปอนแต่สีหน้ากลับเปี่ยมไปด้วยความหยิ่งทะนง อาจเพราะพวกเขายังรับความจริงไม่ได้และคิดว่าตนเองยังคงเป็นตระกูลขุนนางที่มีสถานะสูงส่งอยู่อีก ฉินหลิวซีถอนหายใจก่อนจะเอ่ยกับหญิงชราผู้นำตระกูล ท่านย่าหลานให้คนเตรียมน้ำขิงกับน้ำร้อนไว้ให้แล้ว ท่านย่าดื่มน้ำขิงอาบน้ำร้อนไล่ความหนาวก่อนแล้วค่อยว่ากันดีหรือไม่เจ้าคะ หือ นางฉินผู้เฒ่าชะงักไปทันทีแววตาสงสัยปรากฏขึ้นในชั่วขณะ พวกเขาไม่ได้แจ้งข่าวที่ตระกูลฉินถูกยึดทรัพย์ให้ทางนี้ทราบเลยแม้แต่น้อย นางหนูนี่ได้ข่าวมาจากไหนและเตรียมการทั้งหมดนี้ล่วงหน้าได้อย่างไร แต่หลังจากการเดินทางไกลมาเหน็ดเหนื่อย นางฉินผู้เฒ่าจึงไม่สามารถที่จะถามเอาความจริงอะไรตอนนี้ได้ นางจึงได้แต่พยักหน้าพลางเอ่ย เจ้าจัดการตามนั้นเถิด ฉินหลิวซีให้ป้าหลี่และคนอื่นๆพาคนทั้งหมด10 กว่าคนนี้ไปต่อแถวอาบน้ำชำระร่างกาย แล้วสายตาของนางก็หยุดลงตรงหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่ง หนังตาของนางกระตุกทันที นี่มันผีซ้ำด้ามพลอยชัดๆ ตระกูลฉินเกิดเรื่องอย่างกระทันหันจนพวกเขาไม่มีเวลาพอจะเก็บซ่อนอะไรได้ยามที่ถูกยึดบ้าน ไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่สามารถนำของมีค่าใดๆออกมาจากบ้านได้แม้แต่ปิ่นปักผมและเสื้อผ้าที่อยู่บนร่างกายก็ยังถูกปลดออกไปด้วย ไม่อย่างนั้นแล้วเหล่าญาติผู้หญิงของนางคงจะไม่ได้สวมเพียงกระโปรงธรรมดาและเสื้อผ้าชั้นในแค่นี้เดินทางมาถึงนี่แน่ นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรอย่างมากก็แค่ทำอาหารง่ายๆกินกันนางไม่มีวันปล่อยให้คนเหล่านี้อดอยากหิวโหยอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือหญิงท้องโตผู้นี้กำลังตกอยู่ในคราวเคราะห์พอดิบพอดี นางรู้สึกหวาดกลัวมากสภาพจิตใจอ่อนแอทารกในครรภ์กำลังจะคลอดทว่าใบหน้าของนางกลับมีไอดำปกคลุม ฉินหลิวซีหันไปกระซิบกระซาบอะไรกับฉีหวงที่เดินตามมา จากนั้นฉีหวงก็เดินออกไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นไปอย่างที่คาดไว้ทันทีที่ฉีหวงเดินจากไปฮูหยินผู้นั้นก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด นางเอามือกุมท้องในขณะที่ทรุดลงกับพื้น เลือดแดงๆค่อยๆซึมออกมาย้อมกระโปรงสีขาวจากใต้ร่างของนาง เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างฉันพลันทันใด ผู้คนที่ยังคงอยู่ในห้องโถงต่างก็หน้าซีดและกรีดร้องด้วยความตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดนี้ น้องสะใภ้สาม สตรีผู้มีใบหน้าซีดเซียวเล็กน้อยแต่ยังคงสง่างามรีบเข้าไปประคองผู้หญิงที่นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดอยู่บนพื้นขึ้นมา แล้วกอดนางไว้ในอ้อมแขน เจ็บข้าเจ็บท้องมาก สะใภ้กู้กุมท้องพลางคร่ำครวญใบหน้าของนางซีดขาวราวหิมะเหงื่อเย็นๆผุดพรายขึ้นกลางหน้าผาก ท่านแม่ สะใภ้หวังหันไปมองนางฉินผู้เฒ่าพลางเอ่ยด้วยสีหน้าซีดเซียว เกรงว่าน้องสะใภ้สามกำลังจะคลอดแล้วเจ้าค่ะ นางฉินผู้เฒ่าร่างอ่อนปวกเปียกทันที นี่เป็นครรภ์ที่สองของภรรยาบุตรชายคนเล็กของนาง ซึ่งกำลังตั้งครรภ์เด็กแฝดและตอนนี้ก็มีอายุครรภ์ได้เพียง7 เดือนเท่านั้น หากคลอดก่อนกำหนดเช่นนี้เด็กทั้งสองจะรอดชีวิตได้หรือ อย่าว่าแต่เด็กทั้งสองเลยแม้แต่ตัวมารดาเองก็ตามนางเพิ่งจะประสบเคราะห์ภัยมาทั้งตกใจทั้งหวาดกลัวการคลอดลูกในสถานการณ์เช่นนี้สุ่มเสี่ยงอันตรายไม่ต่างอะไรกับการเดินบนขอบผาเลย นางฉินผู้เฒ่าหลับตาลงความโศกเศร้าท่วมท้น ตระกูลฉินร่มเย็นเป็นสุขมานานหลายสิบปี เมื่อถึงคราวล้มสวรรค์คิดจะให้ตระกูลฉินของนางล่มสลายไปเลยหรือไร ท่านแม่ นางฉินผู้เฒ่ากัดปลายลิ้นตนเองอย่างรุนแรงจนรู้สึกได้ถึงกลิ่นคาวของเลือด จากนั้นนางก็ลืมตาขึ้นและสูดลมหายใจเข้าลึกเตรียมตัวช่วยกันทำคลอดสะใภ้กู้ นางหันไปมองฉินหลิวซีที่อยู่ข้างๆอีกครั้ง ฉินหลิวซีก้าวเข้าไปพลางเอ่ยทันที ท่านย่าหลานให้คนไปตามหมอตำแยมาแล้วท่านย่าไม่ต้องกังวลเราพาอาสะใภ้สามไปที่ห้องทำคลอดก่อนดีหรือไม่เจ้าคะ นางฉินผู้เฒ่ามองไปรอบๆห้องขณะที่มองดูเหล่าญาติที่เป็นผู้หญิงและเด็กกำลังหวาดกลัวตัวสั่นด้วยความตกใจ นางกลับนึกไม่ถึงว่าฉินหลิวซีเด็กหญิงที่เพิ่งจะผ่านพิธีปักปิ่นสองมาได้ไม่นานผู้นี้จะสามารถช่วยเหลือนางได้ ตอนที่สองเคราะห์ซ้ำกรรมซัด นางฉินผู้เฒ่าชี้ไปที่สะใภ้เซี่ยพลางเอ่ยสะใภ้รองเจ้าพาอนุพานและคนอื่นๆไปปลอบเด็กๆก่อนสะใภ้หวังกับเหมยเหนียงไปรออยู่ในห้องทำคลอด รอให้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยเข้ามาช่วย เจ้าค่ะท่านแม่ ฉินหลิวซีสั่งให้เฉินผีนำคนอื่นๆไปจัดแจงที่ทางสำหรับอยู่อาศัยให้เรียบร้อย ส่วนนางและฉีหวงก็พาสะใภ้กู้ไปยังห้องทำคลอดที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้นางก็รู้สึกปวดศีรษะขึ้นมาบ้างแล้ว ปกติแล้วนางชอบความสงบไม่ชอบออกนอกบ้านดังนั้นในบ้านเก่าหลังนี้จึงไม่ได้จัดบ่าวรับใช้ไว้ดูแลมากมายนัก ข้างกายนางก็มีแค่พวกฉีหวงสองพี่น้องคู่นี้เท่านั้น แม้ในบ้านจะมีครอบครัวของลูหลี่อยู่ด้วยก็จริง แต่พวกเขาก็มีกันเพียงสี่คนป้าหลี่คอยสอนให้บุตรสาวเสี่ยวเสวี่ยอดูแลงานครัวและงานเล็กๆน้อยๆในบ้านขณะที่ลูหลี่และเด็กชายที่มีชื่อว่าหลี่เฉิงเป็นทั้งพ่อบ้านและคนเฝ้าประตูทำงานจิปาถะทุกอย่าง เจ้านายในบ้านเก่ามีน้อยฉินหลิวซีเองก็ไม่ชอบความวุ่นวาย มีคนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแต่ตอนนี้จู่ๆก็มีคนอยู่เยอะขึ้นการงานต่างๆจึงค่อนข้างจะตึงมือ หลังจากที่วุ่นวายกับการจัดแจงให้สะใภ้กู้นอนลงบนเตียงที่ปูไว้สำหรับเตรียมคลอดแล้ว ฉินหลิวซีก็เหลือบมองนางในใจพลันรู้สึกเย็นเยือกขึ้นมาเล็กน้อย หลังจากนั้นไม่นานไอดำบนใบหน้าของนางก็ยิ่งเข้มข้นรุนแรงขึ้น นางจะไม่สามารถผ่านด่านนี้ไปได้หรือไม่ก็ยังไม่แน่ ฉินหลิวซีหันไปมองครรภ์ที่มีขนาดใหญ่โตนั้นแล้วถือโอกาสแตะข้อมือของนาง นี่เป็นครรภ์แฝด เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆ ฉินหลิวซีปลดจี้หยกที่ห้อยเอาไว้ที่เอวออกมาและผูกไว้ที่สาบเสื้อของสะใภ้กู้ ก่อนจะหันไปมองฉีหวงที่กลับมาแล้วโดยไม่เอ่ยอะไร จากนั้นฉีหวงก็เดินออกไปอีกครั้ง เมื่อเห็นการกระทำเช่นนั้นนางฉินผู้เฒ่าและคนอื่นๆต่างก็ตกตะลึงไปในทันทีพลางหันไปมองหน้าฉินหลิวซี สีหน้าของฉินหลิวซีไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ นี่เป็นหยกหรูอี้ที่ผ่านการปลุกเสกเพิ่มพลังมาแล้ว จะได้คุ้มครองให้อาสะใภ้สามคลอดลูกอย่างปลอดภัยนะเจ้าค่ะ สีหน้าของนางฉินผู้เฒ่าอบอุ่นอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย แววตาก็มีประกายแห่งความหวังขึ้นมาบ้างเช่นกัน ส่วนฮูหยินที่กอดสะใภ้กู้ไว้ในทีแรกนั้นก็คือสะใภ้หวัง แม่ใหญ่สามของฉินหลิวซี ซีเอ๋อมีน้ำใจแล้วอาสะใภ้สามของเจ้าจะต้องปลอดภัยทั้งสามคนแม่ลูกแน่ แม้จะเอ่ยเช่นนั้นแต่เมื่อพวกนางหันไปมองคนที่นอนอย่างอ่อนแรงอยู่บนเตียงพลางนึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเมื่อเร็วๆนี้แล้วสีหน้าของพวกสะใภ้หวังก็ยิ่งแสดงออกถึงความกังวลมากขึ้นไปอีก ตอนที่ฉีหวงกลับเข้าไปในห้องพักแขกพร้อมกับกล่องเล็กๆในอ้อมแขนนางก็เห็นว่าสีหน้าของทุกคนที่อยู่ในห้องเต็มไปด้วยแววกลัดกลุ้มจึงงอดเขย่งเท้าเดินย่องเข้าไปยืนอยู่ข้างๆฉินหลิวซีและยืนรออย่างสงบเสงี่ยมไม่ได้ เพราะฉินหลิวซีนางจึงไม่ได้รู้สึกดีอะไรกับคนตระกูลฉินมากนักแต่คนตระกูลฉินมาอย่างกระทันหันทั้งยังอยู่ในสภาพตกต่ำน่าสิ้นหวัง เมื่อบวกกับที่มีฮูหยินอายุน้อยกำลังจะคลอดก่อนกำหนดผู้นี้อีก ต่อให้จะรู้สึกไม่พอใจเพียงไหนก็คงจะสร้างปัญหาให้พวกเขาลำบากขึ้นไปอีกไม่ได้แน่นอน หมอตำแยยังไม่มาอีกหรือ นางฉินผู้เฒ่าร้อนใจเล็กน้อยพลางมองออกไปข้างนอกหลายครั้ง ฉินหลิวซีเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบเยือกเย็น ตอนนี้ข้างนอกฝนตกทางเดินลำบากพวกเราเองก็ไปเชิญอย่างกระทันหันด้วย นางอาจจะไม่ได้อยู่ที่บ้านก็ได้เจ้าค่ะ คงจะล่าช้าไปบ้าง นางฉินผู้เฒ่ายิ่งเม้มริมปากแน่นขึ้น ในขณะที่พวกนางกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ทางด้านนอกก็มีคนสองสามคนมาพอดี เป็นภรรยารองของตระกูลฉินสะใภ้เซี่ยและอนุภรรยาอีกสองคนซึ่งหนึ่งในนั้นคือสะใภ้ว่านมารดาผู้ให้กำเนิดของฉินหลิวซี หลังจากที่พวกนางเข้าไปในห้องแล้ว สายตาของอนุว่านก็จับจ้องไปที่ฉินหลิวซีเป็นอันดับแรก ฉินหลิวซีเองก็มองไปที่นางเช่นกัน มารดาและบุตรสาวสบสายตากัน อนุว่านจ้องนางเขมองอพลางขมวดคิ้วน้อยๆด้วยสายตาไม่ค่อยจะพอใจเศร้าใจและสงสัย บุตรสาวของนางคนนี้เกิดมาก็เป็นลูกชิ้นเนื้อเหมือนกัน แต่พอโตขึ้นนางกลับกลายเป็นน้ำแกงใสๆถ้าไม่ใช่เพราะผมที่ยาวเพียงนั้น นางก็คงไม่ต่างอะไรกับแม่ชีแล้ว ฉินหลิวซีลอบถอนใจภายในมารดาผู้กำเนิดนางน่าจะอยู่ในวัย30กว่าปีแล้ว อีกทั้งนางยังให้กำเนิดลูกถึงสองคน แต่มองดูใบหน้าของนางสิช่างขาวนวลสะอาดสะอ้านจริงๆ แม้จะไม่ได้แต่งหน้าผัดแป้งแต่ความงามของนางก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลย ตรงกันข้ามกลับดูบริสุทธิ์และน่าปรารถนาราวกับเด็กสาวอายุ18ก็ไม่ปาน เมื่อมองดูรูปร่างของนางนั่นอีก อกเป็นอกเอวเป็นเอวเห็นแล้วก็ยังรู้สึกว่าสวยงามน่ารัก สมแล้วที่เป็นอนุภรรยาที่งามเลิศและเป็นที่โปรดปรานรักใคร่ ดูเหมือนว่าชีวิตของนางที่ตระกูลฉินจะไม่ได้ลำบากลำบนหรือคับข้องใจใดๆไม่เพียงแต่ไม่ต้องทนทุกข์เท่านั้น แต่ยังมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย สุขสบายจนลืมไปแล้วว่ายังมีบุตรสาวอยู่อีกคน ฉินหลิวซีย่อตัวลงเล็กน้อยและทำความเคารพแม่รอง อนุว่านเอ่ย เจ้าหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ไม่ค่อยเหมือนข้ากับน้องชายของเจ้าเลยนะ 1. เซี่ยงชู่ เซี่ยงชู วิชาทำนายลักษณะทำนายได้จากทั้งสิ่งที่มีรูปลักษณ์และไร้รูปลักษณ์ เช่นฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งและอื่นๆ 2. พิธีปักปิ่นเด็กผู้หญิงอายุ 15 ปีจะผ่านพิธีนี้ซึ่งหมายความว่าพร้อมจะออกเรือนแล้ว 3. แม่ใหญ่ภรรยาหลวงของบิดา